สิ่งที่เกิดขึ้นกลับพลิกจากความหวัง กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม ความลับในคืนนั้นจะถูกเปิดโปง และเมื่อความจริงปรากฏ ไม่มีใครหนีจากเงามืดได้ ลูกสะใภ้เจ็บเพราะน้ำนมคัด พ่อสามีอาสาช่วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกินกว่าจะให้อภัย ห้องนอนเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจของทารกที่นอนหลับอยู่ในเปล แม่คนใหม่เอนตัวพิงพนักเตียง ใบหน้าซีดเผือด เสื้อเชิ้ตบางเปียกชุ่มด้วยน้ำนมที่ไหลซึมออกมาไม่หยุด ความเจ็บปวดแผ่ซ่านจากอกทั้งสองข้าง เหมือนถูกบีบรัดแน่นจนหายใจไม่สะดวก ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากกัดแน่นเพื่อกักเก็บเสียงสะอื้น เธอพยายามใช้มือกดลงบนอกตัวเอง แต่ยิ่งทำกลับยิ่งเจ็บ เสียงประตูไม้ถูกผลักเบาๆ ชายสูงวัยก้าวเข้ามา แสงไฟจากทางเดินส่องลอดเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นเงาของเขาบนผนังที่ยืดยาวหน้าขนลุก พ่อได้ยินเสียงคร่ำครวญ น้ำเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น น้ำนมคัดจนเจ็บใช่ไหม เธอเม้มปาก น้ำตาคลอเบ้า พยักหน้าช้าๆด้วยความอับจนหนทาง ความร้อนเผาแล่นขึ้นที่ใบหน้า เธอไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใคร แม่ผัวไม่อยู่ สามีก็ทำงานดึก พ่อเคยผ่านมากับแม่ของลูก เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาต้องมองร่างสะใภ้ไม่กระพริบ ให้พ่อช่วยบีบออกจะได้คลายเจ็บ หัวใจเธอเต้นแรง เสียงโลหิตสูบฉีดดังก้องในหู ร่างกายสั่นสะท้าน แต่ความทรมานทำให้ลังเล เธอหายใจขัดๆก่อนจะก้มหน้าหลับตาแน่น มือสากหยาบแตะลงบนบ่า ไหลช้าๆมายังแผลนอก สัมผัสเย็นเฉียบจนขนลุกเกลียว เธอสะดุ้ง ริมฝีปากสั่น ไม่กล้าส่งเสียงออกมา เขานั่งลงข้างเตียง ฝ่ามือกดหนักลงกับทรวงอกอิ่ม แรงบีบไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือ แต่กลับหนักหน่วงและรุกราน ความรู้สึกผิดปกติแล่นพุ่งขึ้นในใจเธอทันที แสงไฟสลัวสะท้อนในดวงตาของชายสูงวัย สายตาไม่ได้เต็มไปด้วยความห่วงใย แต่กลับเจือไปด้วยสิ่งที่หญิงสาวไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกหนาวเยือกวิ่งผ่านสันหลัง ราวกับมีเงาดำคืบคลานเข้ามาในห้องเงียบ เสียงเด็กทารกพลิกตัวเบาๆในเปล แม่สะใภ้หันขวับ น้ำตาไหลพราก หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัวที่ยากจะบรรยาย เธออ้าปาก แต่เสียงกลับติดขัดอยู่ในลำคอ ราวกับมีเงื้อมือมาปิดกั้นเอาไว้ สิ่งที่พ่อสามีกำลังทำไม่ใช่เพียงการช่วยเหลืออีกต่อไป เธอนั่งแข็งทื่อ สายตาเบิกกว้าง กล้ามเนื้อทั้งร่างเกร็งจนชา มือกำผ้าห่มแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อผ้า เสียงลมหายใจของชายสูงวัยหนักอึ้ง ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ไออุ่นร่างกายของเขาแผ่ซ่านเข้ามาจนเธอหายใจไม่ออก หัวใจเธอเต้นแรง ราวกับจะทะลุออกมาจากอก เสียงนั้นดังก้องในหู แทบจะกลบเสียงของทารกที่ยังหลับอยู่ข้างๆ เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่กลิ่นเหงื่อชื้นๆของเขาลอยคลุ้งอยู่รอบตัว ผสมกับกลิ่นน้ำนมที่ซึมชุ่มเสื้อ กลายเป็นบรรยากาศที่ทำให้เธอแทบอาเจียน อย่ากลัวไปเลย เสียงเขาทุ้มต่ำ กระซิบชิดหู เดี๋ยวก็หายเจ็บ เธอสะดุ้ง ร่างกายสั่นสะท้านจนฟันกระทบกันดังกรอด น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลรินไม่หยุด มือหยาบกร้านเลื่อนลงต่ำ แรงบีบแน่นหน่วงยิ่งกว่าเดิม ความเจ็บปวดผสมกับความอับอายถาโถมเข้าใส่ เธอแทบจะร้องออกมา แต่เสียงลูกข้างๆทำให้เธอกัดฟันกลั้นไว้ เธอไม่อยากให้ลูกตื่น ไม่อยากให้ทารกไร้เดียงสาได้ยินเสียงความสิ้นหวังของแม่ ความคิดแวบผ่านหัว นี่มันไม่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่การช่วยเหลือ นี่คือการล่วงเกิน ดวงตาเธอพร่าเบลอ น้ำตาคลอจนภาพตรงหน้าสั่นไหว เธอพยายามดันอกเขาออก แต่แรงของผู้หญิงเพิ่งคลอด อ่อนแอเกินกว่าจะต้าน ชายสูงวัยกลับโน้มตัวใกล้กว่าเดิม เงาของเขาทาบลงบนร่างเธอ บดบังแสงไฟจนห้องมืดทึบ เหมือนมีม่านดำปกคลุม เธอหายใจติดขัด หัวใจสั่นแรง เสียงในหัวกรีดร้องให้ลุกขึ้นหนี แต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง เสียงประตูไม้กระทบผนังดังแอด เธอชะงัก เขาก็ชะงักเช่นกัน ทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน เงาร่างเล็กๆยืนอยู่หน้าประตู เป็นลูกชายของเธอที่เพิ่งหัดเดิน ในมือยังถือของเล่นไม้เก่าๆ แววตาใสซื่อจับต้องมาที่แม่ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนหยุดไปชั่วขณะ ชายสูงวัยรีบผละออกเล็กน้อย แต่สายตาเขายังคงฉายแววบางอย่างที่ไม่ปกปิด แม่สะใภ้รีบยกมือปิดอก หอบหายใจแรง น้ำตายังไหลพรากไม่หยุด เธอมองลูกน้อยด้วยหัวใจแตกสลาย เด็กน้อยยังไม่เข้าใจอะไร แต่สายตาของเขาทำให้แม่เจ็บยิ่งกว่าเดิม เจ็บลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ เหมือนถูกเปิดโปงต่อหน้าสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดในชีวิต ชายสูงวัยลุกขึ้น เดินไปทางประตู สายตากวาดมองแม่ลูกอย่างเงียบๆ แววตานั้นทำให้บรรยากาศเย็นเยียบลงยิ่งกว่าเดิม เธอขยับตัวโอบลูกเข้ามากอด น้ำตาไหลเปื้อนผมเส้นน้อยๆของเด็ก หัวใจสั่นสะท้าน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน เสียงฝีเท้าของชายสูงวัยห่างออกไป เหลือเพียงเงียบงันปกคลุมทั่วห้อง แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังไม่หายไปจากใจ เธอรู้ทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะให้อภัยได้ง่ายๆ และมันอาจเป็นบาดแผลที่จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต เธอซบหน้าลงกับไหล่ลูกน้อย เสียงสะอื้นสั่นเครือหลุดออกมา กลิ่นน้ำนมผสมกับน้ำตา ลอยอบอวลไปทั่วห้องเงียบ แต่ในความมืด สายตาที่แอบมองผ่านช่องประตู ยังคงเฝ้าจับจ้อง เงานั้นหายวับไปจากบานประตู เธอรีบลุกขึ้น แขนโอบกอดลูกแน่น หัวใจยังเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เสียงฝีเท้าเงียบลงในความมืด แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมันยังวงเวียนอยู่ใกล้ๆ เหมือนใครสักคนคอยจ้องจากเงามืดทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออก เธอกระชับผ้าห่มคลุมอก มือสั่นจนแทบกุมลูกไม่อยู่ ดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในหัวมีเพียงคำถามวงเวียน จะบอกใครได้ไหม ถ้าพูดออกไปใครจะเชื่อ นี่คือพ่อของสามี ใครจะกล้าเชื่อว่าเขาทำแบบนี้ น้ำตาไหลพรากอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดจากน้ำนมคัด แต่เป็นความเจ็บในใจ เจ็บที่ไม่มีใครปกป้อง เสียงลูกน้อยหัวเราะคิกคักเบาๆ ราวกับไม่รับรู้ถึงเงาดำที่เพิ่งผ่านมา เธอก้มมองลูก ความบริสุทธิ์ในแววตานั้นยิ่งทำให้เธอเจ็บ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นช้าๆ ก๊อกก๊อกก๊อกทุกเสียงเคาะเหมือนตอกลึกลงไปในใจ เธอสะดุ้งเฮือก อ้อมแขนโอบกอดลูกแน่นขึ้น เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงประตู เธอแทบจะกรีดร้องแต่ริมฝีปากแข็งทื่อ เปิดให้พ่อเถอะ เสียงทุ้มต่ำดังลอดเข้ามา เต็มไปด้วยความกดดัน เธอรู้ทันทีว่าเขายังไม่จากไป โลกทั้งห้องเหมือนหยุดหมุน เสียงร้องเบาๆของลูกกลายเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเธอ เธอกัดฟันแน่น ตัดสินใจไม่ตอบกลับ ประตูเงียบลง เวลาผ่านไปเหมือนชั่วโมง แต่แท้จริงเพียงไม่กี่นาที เธอค่อยๆลุกขึ้นพาร่างอ่อนล้าเดินไปล็อกกลอน มือเธอสั่นหนัก เสียงเหล็กกระทบกันดังแกรก เป็นสัญญาณเดียวที่บอกว่าตอนนี้ เธอขังตัวเองอยู่ในโลกที่เล็กที่สุด เธอทรุดตัวลงข้างประตู น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสะอื้นเบาหวิวแต่แผ่วสะเทือนใจ ลูกน้อยสะบอกแม่ไม่รู้เลยว่ามีเงามืดกำลังรออยู่นอกห้อง ข้างนอกเงียบสงัด เธอเงี่ยหูฟัง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงประตู แต่กลับรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองทะลุเข้ามา เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เธอพยายามกล่อมลูกให้หลับอีกครั้ง แต่ใจเธอไม่เคยสงบ ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังตามหลอกหลอน สัมผัสมือสากยังติดอยู่บนผิว เธอค่อยๆหลับตา แต่ภาพเงาในไฟสลัวกลับลอยขึ้นมา เธอผวาตื่น เหงื่อชุ่มทั้งตัว ร่างสั่นไม่หยุด ในหัวเต็มไปด้วยความคิด ต้องเล่าให้สามีฟัง แต่ความกลัวกดทับทุกถ้อยคำ ถ้าเขาไม่เชื่อล่ะ ถ้าเขากลับโทษว่าเราใส่ร้ายพ่อเขา เธอกัดฟัน เลือดซึมออกจากริมฝีปาก ความเจ็บนั้นกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนว่า เธอยังมีชีวิต เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน เธอสะดุ้งอีกครั้ง เพราะทันทีที่เสียงสุดท้ายดังจบ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง ชา หนัก ลากไปตามพื้นไม้ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอรีบโอบลูกแน่น สายตาต้องไปที่ประตู มือสั่นพยายามคว้าสิ่งใดก็ตามไว้ป้องกันตัว แต่ในห้องมีเพียงหมอนและขวดนม เธอกระซิบกับลูกในอ้อมอก เสียงสั่นเครือจนแทบฟังไม่ออก แม่จะปกป้องลูกเอง เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าห้อง เงามืดปรากฏใต้ประตู คราวนี้เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับ เหมือนกำลังรอฟังเสียงหายใจของคนข้างใน เธอหอบหายใจแรง พยายามกดเสียงให้เงียบที่สุด แต่ยิ่งกลั้นก็ยิ่งดังในหูตัวเอง เธอกลัวว่าเขาจะได้ยิน แล้วเสียงกระซิบก็ลอดเข้ามา เบาเสียจนแทบไม่ใช่เสียงคน ลูกสะใภ้อย่าปิดประตูจากพ่อเลย เธอเบิกตากว้าง เสียงกระซิบลอดผ่านประตู เย็นเยียบเหมือนลมหนาวกลางคืน ร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน มือกำผ้าห่มแน่น แขนโอบกอดลูกจนแนบอก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เสียงหายใจขัดขัดดังสะท้อนในอก เธอพยายามไม่ตอบ เธอพยายามไม่ขยับ แต่เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง อย่ากลัวพ่อเลย พ่ออยากช่วย หยดเหงื่อไหลตามขมับ ดวงตาเธอพร่ามัวด้วยน้ำตา ทุกถ้อยคำเหมือนคมมีด กรีดลึกเข้าไปในใจ ลูกน้อยขยับตัว ส่งเสียงร้องครางเบาๆ เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้ง กลัวว่าชายสูงวัยจะได้ยิน เงามืดยังยืนทาบตรงหน้าประตู นิ่ง แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนมีบางสิ่งจ้องเข้ามาในห้อง เธอกัดฟัน ความคิดผุดขึ้นในหัว ต้องหาทางบอกสามี ต้องทำให้ความจริงถูกเปิดเผย เสียงฝีเท้าค่อยๆถอยออกไป เธอหายใจเฮือก เหมือนได้รับอากาศคืนมา แต่ความหวาดกลัวยังคงอยู่ เธอรีบลุก เดินไปหยิบโทรศัพท์บนโต๊ะเล็ก มือสั่นจนกดปุ่มแทบไม่ถูก หน้าจอสว่างวาบกลางความมืด ชื่อสามีอยู่บนหน้าจอ เธอกำลังจะกดโทร แต่เสียงข้อความดังขึ้นก่อน ติง เธอมองจอด้วยหัวใจสั่นระรัว ข้อความสั้นๆปรากฏ พ่ออยู่บ้านกับเธอนะฉันอาจกลับช้าหน่อย ดวงตาเธอพร่ามัว มือที่ถือโทรศัพท์สั่นหนักกว่าเดิม ขาไร้แรง เธอทรุดลงกับพื้น ความสิ้นหวังถาโถมเข้ามา เธออยากกรีดร้อง แต่กลัวลูกตื่น จึงได้แต่กัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอกอดลูกแน่น น้ำตาไหลเปื้อนผมเด็กน้อย เสียงหัวใจเต้นแรงดังสะท้อนในหู จนเธอแทบจะเป็นบ้า เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า นาฬิกาบนผนังเดินไปทีละวินาที แต่ทุกวินาทีเหมือนคมเข็ม กรีดลึกเข้าไปในใจ เธอสะดุ้งอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงบันไดไม้ลั่น เอียด เอียด ชัก หนัก และชัดเจน เธอรู้ทันทีว่าเขากำลังกลับมา ครั้งนี้ไม่มีทางหนี ความหวาดกลัวแล่นพล่านไปทั่วตัว จนหายใจไม่ออก เธอคว้าขวดนมแก้ว กำแน่นในมือเหมือนอาวุธ แม้มันจะไม่แข็งแรงพอ แต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่เธอมี เสียงบันไดหยุดลง ความเงียบกดทับห้องทั้งห้อง แล้วเสียงประตูก็ค่อยๆถูกลองหมุน แกรก กลอนที่เธอล็อกไว้สั่นไหว ประตูขยับน้อยๆ เสียงหายใจของใครบางคนดังลอดเข้ามา หนัก ชัด และใกล้เกินไป เธอกอดลูกแน่น น้ำตาไหลพรากไม่หยุด หัวใจแทบหยุดเต้น ทุกวินาทีเหมือนนรก เปิดเถอะลูกสะใภ้เสียงนั้นดังชัด คราวนี้เต็มไปด้วยความเร่งเร้า พ่อสัญญาว่าจะไม่ทำร้าย เธอส่ายหน้าแรง แม้รู้ว่าเขามองไม่เห็น เสียงสะอื้นดังสั่นเครือ แต่ปากยังคงปิดสนิท ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ในมือสั่นครืด ชื่อสามีปรากฏบนหน้าจอ แสงสว่างวาบกลางความมืด เธอกดรับสายทันที เสียงสามีดังขึ้น เธอตื่นอยู่ไหม น้ำตาเธอไหลพราก เสียงสะอื้นแทบกลายเป็นเสียงร้อง เธอกำลังจะเล่าทุกอย่าง แต่ประตูก็ถูกกระแทกแรง โครม เสียงดังสะท้อนทั่วห้อง ลูกน้อยร้องไห้จ้า เธอสะดุ้งจนโทรศัพท์หลุดจากมือ เสียงสามีในสายถูกตัดหาย เหลือเพียงเสียงร้องไห้ของลูก กับเสียงประตูที่กำลังถูกกระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวใจเธอเต้นแรง เลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง ความกลัวเปลี่ยนเป็นแรงฮึด เธอกอดลูกแน่นแล้วตะโกนสุดเสียง ถ้าเข้ามาฉันจะฆ่าตัวตายตรงนี้ เงียบ เสียงกระแทกหยุดลงทันที เหลือเพียงเสียงหอบหายใจหนักๆ อยู่หลังบานประตู บรรยากาศเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอสั่นสะท้านทั้งร่าง ไม่รู้ว่าเขาจะถอยหรือบุกต่อ เสียงหอบหายใจยังคงดังลอดประตู หนัก ถี่ และเต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอกอดลูกแน่น ดวงตาแดงช้ำ ริมฝีปากสั่นระริก ลูกน้อยร้องไห้เสียงดัง เสียงสะท้อนก้องในห้องเล็กทำให้บรรยากาศตึงเครียดจนแทบแตกสลาย เธอพยายามกล่อม แต่เสียงประตูที่ถูกเขย่ากลับทำให้เด็กร้องหนักกว่าเดิม เธออย่าทำร้ายตัวเอง เสียงทุ้มต่ำลอดมาอีกครั้ง พ่อสัญญา แค่ช่วยก็พอ คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจ มันไม่ใช่คำปลอบ แต่เหมือนคำบังคับ เธอส่ายหน้าแรงๆ น้ำตาไหลไม่หยุด เธอคว้าขวดนมแก้วในมือ ยกขึ้นแนบอก ในหัวมีเพียงความคิดเดียว ถ้าเขาเข้ามา ต้องสู้ เงียบงันครู่หนึ่ง แล้วเสียงฝีเท้าก็ถอยออกไป ช้าหนักก้องไปตามพื้นไม้ จนเธอไม่แน่ใจว่าเขาไปจริงหรือแค่หลอก เธอนั่งฟัง หูเงี่ยรับทุกเสียง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เวลาผ่านไปเหมือนชั่วโมง ทันใดนั้น เสียงรถยนต์ดังขึ้นจากนอกบ้าน แสงไฟหน้ารถส่องลอดหน้าต่าง เธอรีบชะเง้อมอง หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เสียงประตูรถปิดดังปัง เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามา เธอจำได้ทันที นั่นคือเสียงก้าวของสามี น้ำตาไหลพราก ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะความโล่งใจที่แล่นพล่าน เธอรีบลุกขึ้น กอดลูกแน่นแล้ววิ่งไปที่ประตู สามีไขกุญแจ ประตูถูกเปิดออก เขาเบิกตาโพลงเมื่อเห็นเธอยืนหน้าซีดน้ำตาเปื้อนแก้ม อุ้มลูกที่ร้องไม่หยุด เกิดอะไรขึ้น เสียงเขาเต็มไปด้วยความตกใจ สายตาสอดส่องไปทั่วห้อง เห็นกลอนที่บิดเบี้ยว และรอยกระแทกบนประตู เธอกำลังจะพูด แต่เสียงอีกเสียงดังขึ้นจากบันได ฉันแค่มาช่วยลูกสะใภ้ พ่อสามีปรากฏร่างขึ้นในเงามืด สายตาเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในแววตายังมีบางอย่างที่ไม่ปกปิด สามีชะงัก หันไปมองหน้าพ่อ แล้วกลับมามองภรรยา แววตาสับสนและเต็มไปด้วยคำถามเธอกันริมฝีปากเปิดออก แต่เสียงสะอื้นทำให้พูดไม่ออก ลูกยังคงร้องไห้ไม่หยุด บรรยากาศอึดอัดจนแทบแตกสลาย พ่อ มาทำอะไรดึกๆแบบนี้ สามีถามเสียงแข็ง สายตายังคงจับจ้องพ่อของตัวเอง เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ พ่อสามียิ้มจางๆ ก็ได้ยินเสียงร้องเลยขึ้นมาดู น้ำเสียงราบเรียบ แต่ดวงตาคมกริบยังไม่ละจากร่างลูกสะใภ้ สามีหันกลับมามองภรรยา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว น้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ บอกฉันมา เกิดอะไรขึ้น เสียงเขาสั่น เต็มไปด้วยความกดดัน บรรยากาศหนักอึ้งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอกัดริมฝีปาก หัวใจเต้นแรง ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ควรพูดไหม ถ้าพูดออกไปเขาจะเชื่อหรือไม่ พ่อสามีขยับเข้าใกล้ วางมือบนไหล่ลูกชาย เสียงทุ้มต่ำเอ่ย อย่าไปถามให้เธอลำบากใจหรอก เธอสะดุ้ง คำพูดนั้นเหมือนคำสั่ง เหมือนกำแพงที่ปิดกั้นความจริง แต่สายตาของสามีกลับเปลี่ยนไป เขามองหน้าเธออีกครั้ง เห็นร่องรอยน้ำตา เห็นรอยช้ำแดงเล็กๆที่อก เห็นความหวาดกลัวที่ไม่อาจปิดบัง หัวใจเขากระตุกแรง เลือดสูบฉีดจนขมับเต้นตุบ ความโกรธค่อยๆก่อตัว สายตาแข็งกร้าวหันไปจ้องพ่อของตัวเอง บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยไฟแห่งความตึงเครียด ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูด เพียงเสียงร้องไห้ของเด็กน้อย ที่กรีดลึกลงในหัวใจทุกคน สามีเงียบ ดวงตาแดงก่ำ เขาหันไปสบตาภรรยา เห็นเพียงความเจ็บปวดที่เธอพยายามปิดซ่อน ความจริงไม่ต้องมีคำพูดใดๆ สายตาของเธอก็เพียงพอแล้ว เขาเข้าใจทุกอย่าง เข้าใจในทันทีว่าคืนนี้พ่อของเขาได้ทำสิ่งใดลงไป พ่อ ผมขอให้หยุดอยู่ตรงนั้น เสียงเขาแข็งกร้าว เต็มไปด้วยความโกรธที่สั่นสะท้านในอก พ่อสามีขยับยิ้มจางๆ เหมือนจะไม่รู้สึกผิด พ่อก็แค่อยากช่วย ไม่ เสียงสามีตะโกนลั่น ดังจนเด็กน้อยสะดุ้งร้องไห้หนักกว่าเดิม สิ่งที่พ่อทำไม่มีวันเรียกว่าช่วยได้ น้ำตาของภรรยาหลั่งไหล แต่คราวนี้เป็นเพราะเธอได้รับการปกป้อง สามีก้าวมาข้างหน้า ยืนขวางกลางระหว่างพ่อและภรรยา ร่างสูงใหญ่ของเขาคือกำแพงสุดท้ายที่เธอพึ่งได้ ความเงียบอึดอัดปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่พ่อสามีจะถอนหายใจยาว สายตาวูบไหวเล็กน้อย เขาหันหลังช้าๆแล้วก้าวลงบันได ทิ้งเพียงเงาเย็นเยือกไว้เบื้องหลัง ภายในห้องเหลือเพียงสามีภรรยาและลูกน้อย เสียงร้องไห้ค่อยๆแผ่วลง สามีหันกลับมากอดภรรยาไว้แน่น เธอปล่อยโฮออกมา ทุกความกลัวทุกความเจ็บได้ถูกปลดปล่อย ฉันขอโทษ ที่ปล่อยให้เธอเผชิญสิ่งนี้คนเดียว เสียงเขาสั่นเครือ ต่อไปนี้จะไม่มีใครแตะต้องเธอและลูกได้อีก เธอกอดเขาแน่น ซบหน้าลงกับอกกว้าง หัวใจที่เคยแตกสลายค่อยๆฟื้นคืน เธอรู้ว่าแม้บาดแผลในใจจะไม่หายง่ายๆ แต่เธอไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป แสงอรุณแรกของเช้าวันใหม่ส่องผ่านหน้าต่าง ไล่เงามืดที่เคยปกคลุมทั้งห้อง ครอบครัวเล็กๆนั่งกอดกันเงียบๆ ท่ามกลางความอบอุ่นที่แท้จริง และในใจของเธอคำว่าให้อภัย ไม่มีวันมอบให้แก่เขาผู้เป็นพ่อสามี แต่สำหรับสามีและลูกน้อย เธอเลือกที่จะก้าวต่อไป เพื่อปกป้องสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต